ตอนที่สามสิบเจ็ด
มุงหลังคาเมทัลชีทใส่ฝ้าเพดานส่วนต่อเติมต้องดูอะไรบ้าง The Preim House รับสร้างบ้านโคราชสวัสดีครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับผมทำ playlist เอาไว้ชื่อ playlist บ้านบึงลีหนองไข่น้ำ หนึ่งทับหกแปด คุณสามารถดูได้ทุกขั้นตอนงานครับจนกว่าบ้านหลังนี้จะส่งมอบนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็ถือว่าพามาดูความคืบหน้างานด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยกระเบื้องเนี่ยก็ทยอยเข้าแล้วแล้วก็งานกำแพงกันดินเนี่ยก็ดำเนินการนะครับไป ส่วนหนึ่งแล้วก็คือตั้งเสาเสร็จทั้งหมดแล้วก็เทคาน ด้านล่างนะครับก็ใกล้เสร็จทั้งหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้ดูอีกต่างหากครับต่อมานะครับในส่วนของงานหลังคาเมทัลชีทเนี่ยเราเป็นแบบมีบุ พี ยู โฟมแบบนี้เนาะเขาเนี่ยเขาก็จะติดตั้งนะครับด้วยการยึดด้วยสกรูนะครับปกติไม่มีอะไรครับแต่ว่ารายละเอียดสำคัญเนี่ยจะอยู่ในส่วนของด้านนอกเนาะ ตัวแผ่นเมทัลชีทที่มี พี ยู โฟมผมอยากให้ระวังนิดนึงครับเวลาสั่งทางโรงงานทำนะครับให้เว้นปลายนะครับประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนนะครับไม่ต้องมี พี ยู โฟมนะครับให้เลยออกมาแบบนี้นะครับเพราะว่าเวลานั้นน่ะพอมันโดนน้ำฝนนะครับมันจะขึ้นเชื้อรานะครับถามว่ามันมีผลเสียอะไรไหมมันก็ไม่ได้มีหรอกแต่ว่ามันจะแค่แบบว่าแลดูไม่สะอาดเฉยๆครับไม่ได้มีอะไรนะครับถ้าเกิดเราไม่เว้นนะแต่ถ้าเกิดเราเว้นเนี่ยเวลาฝนตกนะครับก็ลองสังเกตดูมันจะเป็นแบบแค่สนิมปลายๆเนาะเพราะว่าตัวเขาเนี่ยเมทัลชีทเนี่ยมันทำมาจากอลูซิงค์นั่นก็คือในส่วนของ อ่าอลูมิเนียมผสมกับสังกะสีนะครับยังไงตรงรอยตัดเนี่ยมันก็ต้องมีสนิมขึ้นบ้างนะครับเล็กน้อยเนาะต่อมานะครับในส่วนของฝ้าเพดานเนี่ยติดตั้งเรียบร้อยใช่ไหมครับก็จะเหลืองานฉาบซึ่งผมอยากให้ดูสิ่งหนึ่งนะครับแล้วก็เผื่อใครแบบว่าคิดจะต่อเติมนะครับแล้วนำไปใช้ก็คืออย่างนี้เวลาเราต่อเติมเนี่ยแล้วหลังคาเมทัลชีทเนี่ยเราสอดเข้าไปใต้หลังคาปั้นหยาเนี่ยครับมันจะทำให้ฝ้าเพดานนะครับต่ำถ้าเราสังเกตดูอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมครับคือคนละระดับเลยครับตรงเนี้ยสามเมตรนะครับแล้วก็ในส่วนของต่อเติมเมื่อกี้นะครับจะอยู่แค่ สองจุดห้าห้า เมตรส่วนฝั่งต่ำสุดที่ลาดเอียงไปหาเนี่ย สองจุดสี่ เมตรนะครับถือว่าต่ำมากแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราต้องดูนะครับ ตอนที่ติดตั้งพวก flashing ครับซึ่งนะครับความลาดชันตรงเนี้ยครับมันอยู่ประมาณสัก อ่าห้าองศาแต่ว่ามันไม่ถึงห้าองศาดีดังนั้นเนี่ยความลาดชันของเขาเนี่ยค่อนข้างน้อยแต่ถามว่าเราสอดแผ่นไปใต้อ่าเมทัลชีทเนี่ยเราก็มีการงอปลายแผ่นอยู่แล้วครับเพื่อป้องกันน้ำย้อนเนาะแต่ว่าผมเนี่ยได้สั่งทำ flashing นะครับติดกับเชิงชายเลยแล้วก็ใช้ พี ยู Sealant นะครับอ่าติดไปแบบนี้หรือว่าจะใช้ซิลิโคนก็ได้ครับซิลิโคนก็จะราคาโอเคกว่านะครับถ้า พี ยู Sealant เนี่ยราคามันจะสูงเนาะก็เก็บงานนะครับแบบนี้ป้องกันนะครับไม่ให้น้ำเนี่ยย้อนเข้าไปนะครับอีกชั้นหนึ่งครับก็คือเป็นการป้องกันสองชั้นประมาณนี้นะครับในส่วนของงานติดตั้งนะครับของเมทัลชีทแล้วก็ในส่วนของการ ติดตั้งฝ้านะครับอันนี้ที่คุณต้องดูเลยก่อนที่ จะเริ่มงานนะครับวางแผนให้ดีนะครับว่างานมันจะจบแบบไหนแบบไหนซึ่งนะครับถ้าเป็นหลังคาปั้นหยาทั้งหมดเนี่ยฝ้าเพดานมันก็จะสูงนะครับที่ผมจะสื่อมันก็คือประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเราเป็นงานแบบว่าเมทัลชีทแบบเนี้ยนะครับเหมือนงานแบบว่ามันต่อเติมที่หลังเนาะซึ่งค่าใช้จ่ายมันก็ถูกกว่าประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ